กุมารปิ่นเพชร ไอ้ไข่ให้โชคแพ็คคู่ คอหวยแห่กราบไหว้ขอโชคลาภแน่นวัดน้ำดิบ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดน้ำดิบ หรือวัดเชตวนารามนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ มีไอ้ไข่แล้วก็กุมารปิ่นเพชรอยู่ในวัดด้วยนะคะ ซึ่งนับได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้งคู่เลยนะคะ โดยวัดน้ำดิบนะคะ ได้นำมาประดิษฐานไว้อยู่บนศาลาการประเรียนนะคะ แล้วก็จะมีประชาชนผู้นิยมเลขผู้นิยมเสี่ยงโชคต่างๆมาเซ่นไหว้หรือแก้บนหรือมากราบไหว้บูชาอยู่เป็นประจำนะคะ ในขณะที่คนดวงเฮงคนมีโชคก็มาแก้บนกันอย่างคึกคักเช่นทุกวัดเหมือนกันนะคะ โดยในงวดที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่ามีคนได้เลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ที่หน้ารูปปั้นของกุมารปิ่นเพชรนะคะ แล้วก็ไอ้ไข่นะคะ ปรากฏว่าถูกรางวัลตรงๆนะคะทำให้ยิ่งมีคนมากราบไหว้บูชาเยอะเลยนะคะ บางคนถูกเป็นแสนนะคะ บางคนถูกหลักหมื่นก็ว่ากันไปนะคะ เรียกได้ว่าถูกทั้งจังหวัดก็ว่าได้นะคะ ยิ่งเพิ่มแรงศรัทธาให้กับผู้คนเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งผู้ที่ดวงเฮงนะคะ ก็จะจุดประทัดแก้บนนะคะทำให้เสียงประทัดดังกึกก้องอย่างต่อเนื่องเช่นทุกวัดเหมือนกันนะคะ เมื่อจุดประทัดแล้วก็จะนำเลขหางประทัดมาดูนะคะ ปรากฏว่ามีเลขนี้นะคะ 90 91 92 แล้วก็ 825 นะคะ นี่เลยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เลขเด็ดที่ของไอ้ไข่กับกุมารปิ่นเพชรที่วัดน้ำดิบนะคะ ก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะ ไอ้ไข่ให้โชคทุกวัดเลยนะคะ ตอนนี้กระแสแรงมากก็ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ